บริษัทดังแย่หนักครับ ยอดขายอาจจะต่ำสุดในรอบ สาม ปี ทำยังไงก็ขายไม่ได้ครับ อันนี้เป็นเพจปลั๊กไทยบายมหาชนี บริษัทปลั๊กไทย ดอท คอม จำกัด รวบรวมโปรโมชั่นรีวิวอุปกรณ์ปลั๊กพ่วง และก็อุปกรณ์เกี่ยวข้องแบบเจาะลึก พร้อมแนะนำสินค้าได้ออกมาโพสต์ข้อความ มีแนวโน้มที่ยอดขายต่ำที่สุดในรอบ สาม ปี พร้อมกับระบุข้อความว่าเดือนนี้เหลืออีก แปด วัน บริษัทผมมีแนวโน้มที่ยอดขายประจำเดือนนี้ต่ำที่สุดในรอบ สาม ปี ไม่ต้องถามเรื่องผลกระทบช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าผมไม่มีห้างปิด ผมก็เลยขายดีมาก เพราะว่าขายออนไลน์ เพราะผมขายสินค้า work from home ปลั๊กไฟ เก้าอี้ โต๊ะ อุปกรณ์ไฟฟ้า หม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ช่วงนี้หนักหนาจริงครับ หนักหนาแบบงงๆ แบบแล้วให้กูทำไงอ่ะ เพราะทำไปทุกอย่างแล้วก็ยังขายไม่ได้ ขายดีทุกวันแต่อยู่ๆ คนไม่ซื้อทั้งที่ขยันเหมือนเดิม แนวทางใหม่ๆ เช่นทำคลิป Reels หรือว่าโพสต์ TikTok ก็ทำทุกอย่างแล้ว ทำได้ดีด้วย แต่ก็ยังขายไม่ได้ เพจผมการเข้าถึงต่อเดือนใน เจ็ด ล้านกว่าคนนะครับ ยังออกมาบ่น เหมือนคนเดินห้างอ่ะ เดินเดินแต่ก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> เอายอดการเข้าถึงไปรีวิวแบบรับตังสปอนเซอร์ดีกว่า น่าจะง่ายกว่าขายของช่วงนี้ ปกติถึงจะไม่มีงานขายปลีก ก็ต้องมีงานโปรเจกต์ภาครัฐเนี่ยมาถัว แต่ปีนี้เหมือนภาครัฐ ภาคเอกชนก็เงียบๆ ไม่ค่อยมีโปรเจกต์อะไร ทั้งที่ใกล้จะปิดงบแล้ว เห็นคนบอกว่าเพราะรัฐบาลเอาเงินไปแจกดิจิตอลเป็นตัวประกันก็เลยไม่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ อารมณ์แบบว่าถ้าไม่อนุมัติแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น ภาคเศรษฐกิจก็จะทรุดลงไปเลย เพราะไม่มีเงินลงทุนจากรัฐเลย เหมือนบีบว่ายังไงก็ต้องอนุมัติแจกดิจิตอล หนึ่งหมื่น เนี่ยก็ลุ้นว่าแจกแล้วจะถึงกระเป๋าผมมั่งไหม หรือจะเข้ากระเป๋าเจ้าสัวต่างๆเสียหมด เพราะขนาด หนึ่งหมื่น เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ แต่พอเริ่มหาแนวทางไว้บ้างแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะต้องโฟกัสเรื่องขายของกิน ที่มีบริษัทสำรองเปิดไว้ทำธุรกิจขายของกินน่าจะขายง่ายกว่า ซึ่งเพจ Smart เอส เอ็ม อี ยังได้เคยลงข้อมูลเอาไว้ว่า ขายปลั๊กไฟออนไลน์สุดปังวันละ สองพัน ออเดอร์ สร้างรายได้ สามสิบ ล้านต่อปี ด้วยเอกลักษณ์และก็จุดเด่นของการขายแบบเฉพาะตัวของคุณอาทิตย์ โตศรีสวัสดิ์เกษม ผู้บริหารบริษัทปลั๊กไทย ดอท คอม จำกัด และเจ้าของแฟนเพจปลั๊กไทยบายมหาชนี ที่ต้องแกะต้องรื้อให้เห็นถึงภายในของอุปกรณ์ปลั๊กไฟทุกแบรนด์ที่นำมาขาย จนทำให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้า ส่งผลให้ยอดขายโตอย่างต่อเนื่องสุดปังวันละ สองพัน ออเดอร์ สร้างรายได้ สามสิบ ล้านต่อปี